อ้วนนะ อืม จับดีๆได้ของ อุ่นแก๊งกกแดงซาวก็มานะคะ ทางโน้น ไอ้พวกไม่ได้ไปถ่ายหน้าให้ให้ให้เพื่อบ่
มื้อนี้ไม่ได้ไป
ของเตรียมไปให้มีหน่อไม้หน่อหวายหนูแล้วพะลุอีนะ
มือ
ก็เหลือสิเลย
ผู้ยัง
หน่อไม้หวายหนูผักชะแงะ
เอามาเกาะนะไปเบิ่ง
ผักชะแงะ
มาเกาะอยู่ข้างใน
ไปเอามามาเกาะนะ หนู
ตามอีกที่ที่บ่ ตามบ่
หนูแล้วก็เชื่อถุงใหญ่เธอนึง หนูนี่ก็กินเป็นรายเดือนเลยแล้วหนูนี่เชียว
โอ้ยมันเอาปั่นน้ำมูมันเทละตู่ก็เบิดเลย
อร่อยและหนูนี่ของฝากเยอะแยะเลยหนูนะคะ อร่อยที่สุดก็คือหนูนี่แหละเราก็ซื้อกินประจำ จะเสื้อสองฟิตไปนี่ป่ะ
เจอเยอะ
เขายังไม่มาเลยวะ
ผมมาเลย
บ่
จะสมอง
อืม
เป็นยังมาเกาะ เสื้อถุงไว้
ม้วน อ่ามาส่ง กับกรุงเทพมีข้าวนะคะ ข้าวด้วยหนึ่งกระสอบ นี่ของใส่ลังนะคะ เตรียม
ไปเบิ่งดูมาเกาะ
แม่ก็จ้างไปจ้างมาอันนี้ก็แป้งเปิ้งนี่ก็ให้บ่
มีแล้ว
ผ้าห่มสบู่นี่แหละให้บ่ สบู่ลุงพลมาให้ล้างหน้าหน่อยอยู่สายสบู่ลุงพล นี่กระเป๋า เอออยากได้กระเป๋าอ่องจังสี่เลย นี่ โอ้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 ย โอ้ย นู่น ไปไหมไประยองไหม ไปเที่ยวทะเลไหม ไปเที่ยวทะเลกันไหม บ่ โน่นทางโน้นก็จะกลับกรุงเทพนะคะบ้านหลังโน้นก็ แม่ก็ไปซื้อกล้วยนะคะพรุ่งนี้ ได้ไปจำปาดงนะคะ เยือนจำปาดงนะคะพรุ่งนี้ ว้าวชุดทำไมสวยจัง อะตังตังเบะนี่ ตังเบะให้พี่ชาย จ้างพี่ชายกลับ จ้างมาแล้วก็จ้างกลับ ไปดีนะไม่จ่ายค่าเซ็นของอีกเนาะเซ็น เซ็นอะไรไว้เนาะ อืม นี่เอามากอกนี่จะไปไหนนี่
เอามากอกมากอกจะไประยองแล้วมากอก เอาทิ่มเม็ดมันไว้แถวข้างบ้านก็ออกนะนี่มากอก
เอาละมือจะทิม
อ๋อแถวข้างเฮือนเขาก็ออก
อยู่กกอกก็
ออกแบบนี้ออก ไป
ต้นกำหักของต้นมันเป็นมะ
เทียใช้เลยบ่ ใช้เลยบ่
ใช้แล้วมาเขามันว่าหมดนี่แล้ว ช้าค่อยใช้ชักโลบแล้วค่อยก็ไม่เจอ ไม่ได้
นี่รอบสุดท้าย
ใช้เลยล่ะ
ใช้ใช้
สี่สิบ
นกคนเลย
เพิ่มอะไรแล้วเนี่ย
นกเข้า
อันนี้เงินนี่
ครับ
เบิ้งพะลุลุ
รถ
ขารถ ถ่ายนะ ถ้าบอกคือมีตัดเนี่ยผมนะ ปุกสุก
ไม่มีเวลาตัดไม่มีเงินตัด
ไปบอกกันละพ่อไปตัด
ไม่โตจริง
หกสิบบาท
บอกพัน
หกสิบบาทหนึ่ง คน
เชื่อไปจับ
นั่นรถตู้มาแล้ว
แม่แม่
ปีกปีกปีกว่ะ
เต็มรถเลย
เอามาตัดเอา
มา
ตัง
โอ้ย ไปนะคะ ส่ง เอาข้าวไหมเอาไหมข้าวนี่
นะคะมันเอากระเป๋าไปก่อน
เปิดประตู ครับนะคะรถตู้นะคะเอามาจุดนี้ เอาไปข้าว คนคนหลายอยู่บ่ มาอือหืออ่ะไม่ขึ้นไม่ไปกรุงเทพนะหนูไม่ไป เออ อืม หนูไม่ไปค่ะ อืมหืม คนแต่ละเต็มเนาะ
ข้าวถุงค่ะ
ให้อีกนะคะ
ดู
เออ
ทำให้โลดให้ได้เงินมาแน่มา
ไปมาเบิ่งแล้วเนี่ย
เอาไปไปกอดอ่ะเอากอดเนี่ย
แบบนี้
ชง ไปดังหน้าดีแล้ว เออ เอาร้องไห้ตามแล้วนี่ก็ แล้วตีแม่ทำไมล่ะ
เอาให้ลาเรียบร้อย โอ
นางหน้าจะคน
้
เออเดี๋ยวก็ได้ไปลูก
ไม่ไปไม่ไปอยู่บ้านกับยาย
หืมปิดไม่ได้บอกประตูกะ เดี๋ยวหนูก็น่าได้ไป หนูก็ไปมาแล้วไงอุดรน่ะ อ่ะไปครับไป โอ้โหจะร้องไห้ทำไมพุ่น ร้องตามแล้ว
ช่วยเมียเขาปีนมา
เออเดี๋ยวปิด นี่นะคะขอให้น้องชายเดินทางปลอดภัยนะคะ ค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
ลุงช่วงนี้บ่นางซี่นะลูกแม่
หนุง มาแล้วยังไปแล้วยังไป เฮ้ย ไปไหมไปขายปลาร้า ออกรถมาขายปลาร้าปลาเรา โอ้คันไหนก็อยากขึ้นนะ เห็นคันไหนก็อยากขึ้นนะ โอ้ เดี๋ยวพ่อไอ้กรก็กลับนู่นไปแล้วนี่ มุ่งหน้าสู่ระยองแล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เนาะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะขอให้น้องเดินทางปลอดภัยนะคะค่ะก็ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยนะคะก็ฝาก เอฟ ซี นะคะสนับสนุนนะคะสินค้านะคะ ที พี Skin นะคะก็ฝากอุดหนุนนะคะในนามช่องสาวปานกกอกด้วยนะคะบรรยากาศนะคะทิวทัศน์นะคะที่กกอกสวยงามเสมอนะคะสวยงามจริงๆเลยค่ะนี่นะคะ สวยงาม